ผ่ากลับไปแล้วก็ดีอ่ะ ก็เลยมาเอาอีกข้าง <laughs> เข่าขาไม่มีแรงเวลานั้นมันมันประคองไม่ได้
แล้วมันก็เหมือนจะ
สะดุดอะไรนิดมันก็ล้มแล้วนะ มันไม่มีแรงแต่เวลาเรานั่งอ่ะเรานั่งยองไม่ได้ไงต้องใช้เก้าอี้เล็กๆอ่ะรองแล้วก็นั่ง แต่เราจะจะ มันจะคุกเข่าหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้อ่ะก็เป็นคนไข้ที่นี่อยู่ตลอดแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็ดีขึ้นก็ดีกว่าเก่าอ่ะ <laughs> มันไม่ปวดมากไงพอมาตัดไหมเราก็นัดหมอเลย นัดคุณหมอวิชัยเลยเขาก็ดูแลดีนะ
แล้ว อ๋อ
เออเขาดูแลดีพยาบาลเขาก็ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมมาอยู่เนี่ย เขาเขาเป็นกันเองดีอ่ะ เขาก็ให้ ทำกายภาพบำบัดอะไรเนี่ยขาเนี่ยก็เหวี่ยงมั่งงอมั่งอะไรมั่งเงี้ย ก็ให้เริ่มงอให้เยอะอะไรเงี้ย ก็ก็บอกเขานะก็บอกว่าที่เนี่ยเขาผ่าดีนะไม่ปวดไม่อะไรนะก็บอกคนที่เขาเป็นเนี่ยถ้าจะผ่าตัดอะไรเงี้ย ก็แนะนำเขาว่ามาผ่าที่เนี่ยเขาไม่ปวด